สวัสดีครับ ผมสปิซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันอังคารกลางสัปดาห์ที่ 14 มิถุนายนนะครับวันนี้โปรแกรมทีมชาติส่งท้ายรอบเดือนนี้นะครับมีหลายคู่น่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับ2คู่ผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกโซน A และฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีรอบคัดเลือกอย่างละ 1 คู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับรายแอด Tiger 999นะครับรายแอด TIGER 999นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไปที่รายแอด Tiger 999 เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ยูฟ่าเนชั่นลีกโซน A นะครับเป็นการเจอกันระหว่างอังกฤษเปิดบ้านพบกับฮังการีเกตบอลศักยภาพของทัพสิงโตคำรามเหนือกว่าเยอะนะครับแต่รายการนี้ผลงานของทางอังกฤษเนี่ยน่าผิดหวังนะครับถึงตอนนี้พวกเขายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับและปัญหาสำคัญเห็นชัดนะครับว่ากุนซือแกเรต เซาเกตเนี่ยทำทีมเล่นเกมรุกเนี่ยหวังผลลำบากนะครับนักเตะแนวรุกอย่างแฮร์รี่เคนราฮิมสเตอร์ริงบูคาโยซาก้าจารอดโบเวนเมสันเมาส์แจ็คกีริตเนี่ยต่างฟอร์มตกลงไปนะครับไอเดียการเข้าทำเนี่ยค่อนข้างหมดมุกนะครับวันนี้ครับเจอกับทางฮังการีนะครับซึ่งผลงานถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ3เกมรายการนี้พวกเขาเนี่ยทำเงินทุกเกมนะครับแท็กติกการทำทีมของกุนซือมาโกรอสซี่ 3-4-3 เนี่ยมีความลงล็อกเป็นอย่างยิ่งนะครับเกมรับมีวินัยเสียใหญ่นะครับความฟิตดีครับและแนวรุกจังหวะโต้กลับการเข้าทำจากพวกโดมินิกโซบอสรายโรลันซันไลและหน้าเป้าอย่างอดัมโซลอยเนี่ยอันตรายเป็นอย่างยิ่งในยามที่อังกฤษครับนักเตะค่อนข้างอ่อนล้านะครับแล้วก็เกมรุกเนี่ยหวังผลยากมาเป็นต่อที่ 1.5 นะครับผมมองว่าฮังการียังสู้ได้ครับแล้วก็เชื่อว่าวันนี้จะไม่แพ้ขาดกับออกมาเชียร์บอลลองเชียร์ทางฮังการีนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป U21 ครับรอบคัดเลือกครับเป็นเกมส่งท้ายนะครับระหว่างทางอิตาลีพบกับไอร์แลนด์นะครับเกตบอลชื่อชั้นของอาซูรินีดีกว่าเยอะนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้พวกเขา คว้าแชมป์กลุ่มผ่านไปสู่รอบสุดท้ายแล้วตัวนี้ครับทำให้เรื่องของแรงจูงใจในการเล่นลดลงเยอะนะครับแล้วก็เชื่อว่าพวกเขาเนี่ยคงมีการปรับทัพใช้แข้งสำรองพอสมควรนะครับวันนี้ครับเจอกับทางไอร์แลนด์นะครับซึ่งผลงานช่วงหลังดีขึ้นมานะครับและเกมนี้ยังต้องเน้นเพื่อจบรองแชมป์ในการผ่านเข้าไปสู่รอบเพลย์ออฟหรือว่ารุ่นอันดับ 2 ที่ดีที่สุดครับตัวนี้ครับเชื่อว่าแรงจูงใจเนี่ยมีมากกว่ากำแพงคู่ที่ครับเปิดมาให้ที่อัสซูรินี่ครับเป็นต่อที่ 1.25 นะครับผมมองว่าไอร์แลนด์เนี่ยแรงจูงใจเยอะกว่าแล้วก็เชื่อว่าจะไม่แพ้ขาดกลับออกมาเชียร์บอลลองเชียร์ทางไอร์แลนด์ U21 นะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคือวันอังคารนะครับเชียร์บอลลองเชียร์ฮังการีและเชียร์ไอร์แลนด์ U21 นะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ